ผมขออภัยครับผมทำผิดนะเราต้องใช้เป็นไม้นะครับนะมันถึงจะตายได้นะครับนะ ใครที่ไม่อยากให้มันตายแล้วก็ใช้เหล็กไปนะครับนะที่ผมสอนไว้เมื่อคลิปที่แล้ว ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ Siren Head บุกรุกเมืองช่วยด้วยครับ จ้ะ โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับที่มาช่วยผม ไม่เป็นไรหนู งา เงียบอ้าช่วยด้วยเยี่ยมอืมอืมอะไรอืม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  อืมอืมอะไรจริงฮะยอ นี่เจอพลังนี่มาตาปูโอ้ย เฮ้ยทำไม Siren Head มันดึกจังวะเย้ เออช่วยฉันด้วยมันดูจะไป เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าช่วยฉันด้วยมันดูฉันไปแล้วเออไม่นะ มันดูฉันไปแล้วโอ้โหช่วยด้วย ไม่นะช่วยฉันด้วย อ้าวว้าวว้าวเย้ ไม่รอดแล้วฉันไม่รอดแล้ว ย่าอ๋อฉันไม่มีที่พึ่งแล้วจะทำยังไงดี ฮะมีแค่คนหัวล้านนี่นะมาช่วยฉันอย่าดูถูกฉันสิ ฉันต่อยนี่ทีมันก็ตายแล้ว เว้มาเซ ผมไม่เชื่อคุณหรอกคุณแค่คุณหัวล้านอย่างเงี้ยจะไปทำอะไรได้เชื่อฉันสิ ตูม เห็นไหมฉันแข็งแกร่งจริง โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับนี่ครับเงินนี่ครับเงินกองเต็มเลยเอาไปเลยขอบคุณมากนะ นับปีสองพันยี่สิบสอง Siren Head ก็เริ่มแพร่เชื้อเว้ เว้เว้ ชายคนเดิมคนนี้เขาก็ได้ปรากฏตัว แล้วเขาก็โจมตีเข้าไป ตูม ตูมแต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไร Siren Head ทุกตัวนั้นกินกันอย่างชิวไซตามะไม่สามารถต่อต้านอะไรได้ เขาจึงเปิดโหมดไททัน เย้ ฉันมาแล้วทุกคน อ๋อดูนั่นสิมีคนหัวล้านที่เป็นฮีโร่มาช่วยเราแล้วต่อยเข้าไปว้าว ว้าว กลายเป็นขี้ปีศาจ Siren Head ว้าว เออสะใจเว้ย โอ้ยโอ้สะใจว่ะ อืม ชิบโอเค อ้าย คันหลังจังเลยเดี๋ยวให้เจน้อมมาช่วยแล้วกัน เลยนะครับอาจารย์เอาเลยเอาเลยนี่โกนหลังเลยเหรอครับอาจารย์ ใช่ฉันคันหลังอ่ะ ได้เลยครับอาจารย์เดี๋ยวผมทำให้ อ๋อนี่ไงเรื่องของอาจารย์เซตามะ อ๋อนี่แหละโอเค โอ้ยโอเค แล้วก็เอาเลื่อยอย่างนี้ โอ้ตรงนั้นแหละโอ้ยตรงนั้นแหละจีนอตโอ้ยกำลังคันเอ้ยดีจริงๆโอ้ยกำลังคันเลยตรงนั้นแหละจีนอตเออกำลังคันตรงนั้นเออตรงนั้นแหละเออเออ เออ เออเออ กำลังดีกำลังดีกำลังดีอ๋อตรงนั้นแหละเออดีดีดีอืมดีมากจีนอตเออ อ่าโอ้ยดีมากจีนอตตรงนั้นแหละนี่แหละลูกศิษย์ที่ดีของฉันมันต้องต้องทำอย่างนี้ลูกศิษย์ที่ดีโอ้อืมจีนอตนายเปลี่ยนข้างเถอะข้างนี้มันไม่ค่อยดีอะ อะไรครับอาจารย์ข้างนี้ของผมมันยืดไม่ได้ มันยืดไม่ได้ครับของมือของผมข้างนี้อะมันยืดไม่ได้อะ โอเค โอเคเปลี่ยนข้าง ชิปนี้ต้องใช้ข้างนี้ ต้องใช้ข้างซ้ายอ่ะ โอเคต้องใช้ข้างนี้ซะแล้ว ฮ่าข้างนี้ยืนได้ครับอาจารย์ ดีมากจีนอตอ่าอย่างนั้นแหละ โอ้ตรงนั้นกำลังคันเอ้ยดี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 เอ้ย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  อ่าอ่าดีมากจีนอตเอ้ยดีดีดีโอ้ยหัวฉันกำลังคันเลยนี่ครับอาจารย์กำลังคันหัวใช่ไหมครับเออตรงนั้นแหละเอ้ยดีดีดีเอ้ยดีดีดีเอ้ยดีดีดีโอเคพอได้ละจีนอต ครับอาจารย์ โอเคงั้นผมไปแล้วครับอาจารย์โอเคไปเลย เออไปทำไข่เจียวกินดีกว่า แล้วเราก็ไปกินราเมงที่ร้านแล้วกันนะ